เดี๋ยวครับเชิญเลยครับ เชิญเลยนะครับ เดี๋ยวครับตอนนี้
Six six six
อ๋อสบู่เดี๋ยวเดี๋ยวมีทางนี้ไปนันไปที่บูธตรงโน้นเลยครับโน่น ด้านหลังด้วยครับข้างรถปรับระบบเสียงเลยครับ เดี๋ยวครับ เดินตรงไปทางด้านนู้นเลยครับยังมีจำหน่ายอยู่ครับ
Six six
เอาเชิญเลยครับศิลปินครับ
Six.
เอาของอยู่ด้านหน้าเวทีลาสบู่หรือว่าแถมให้ลิเกไปเลยนี้ เดี๋ยว เชิญเลยครับตอนนี้ศิลปินในทีมงานของเรา ก็ออกสู่ด้านหน้าเวทีครับเราจะได้เริ่ม พิธีการออกแขกกับพี่น้องได้ชมกันครับสำหรับพี่น้องชาวตำบลบางชะนีนะครับอำเภอบางบาลครับพี่น้องคืนวันนี้ ใครว่าตามไม่ตามไม่ตามใคร ใจเป็นเราเราเป็นใจที่ไม่เป๋ ใช่เกะกะระรานพานเสเพ เป็นริเกใช่เป็นโจร ปล้นเขากิน
ของของใครคะช่วยยกหน่อยได้ไหมคะ
เฮ้ท่าสอนรามน้ำเพชร แสดงแล้วจ้า ฟังการเพลงครับจากทีมงานพิพาทรับร้องของคุณสมานบุญจันทร์ ระบบเสียงเด็กลาบเรียงซาวมรการไฟฟ้า ปัจจปารออำเภอเมืองจังหวัดอ่างทองร่วมทีมงาน เทศบาลลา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  เชิญเลยครับพี่น้องต้องการอยากจะได้ผลิตภัณฑ์พุทธานกแก้วมีทั้งของแจกของแถมมากมายเลยครับ
เสียงกองเล่นดีก็ต้องสอนรามสิท่านฝากเสียงเพลงสุขสันต์ขอให้ทุกท่านช่วยเชียร์ในงานสอนรามน้องใหม่ถึงแม้จะไม่เพลิดเพลวแจ้วจ้า โกศลเทศเวทนาช่วยเชียร์หน่อยนะกรุณาให้ดังสอนรามน้ำเพชรเขาว่าพึ่งบุญคุณคุณน้องพี่ กราบลงที่ วางใจโปรดให้พลัง ส่งเสริมด้วยช่วยมองน้องใหม่บ้างสอนรามน้ำเพชรจะดังประท่านทุกฟังเสริมส่งเรื่องใส เรารวบรวมดาวรุ่งลิเกลูกทุ่งสอนรามวงใหญ่ หากเมตตาและเห็นใจศิลปินหญิงชายจะรับใช้คุณคุณ
เดี๋ยวครับในขณะนี้พี่น้องกำลังรับชม การออกแขกนะครับด้านหน้าเวทีจากศิลปินในทีมงานของสอนรามน้ำเพชรนะครับ พร้อมด้วยการเต้นพลตะนะครับ ขอบคุณนะครับสำหรับทางด้านเสียงปรบมือ เอาน้องเท่งน้องบอลอยู่ที่ไหนครับ เออครับไปประกาศทุกวันเลยหนูมางี้ก่อนแล้วมีของแจกของแถมยิ่งกว่าสบู่หอมนกแก้วครับ น้องเท่งน้องบอลครับมางี้ก่อน กราบขอบคุณครับสำหรับคณะกรรมการครับพระเดชพระคุณหลวงพ่อวัดโคกหิรัญของเรา ที่เกี่ยวกับทีมงานสอนรามน้ำเพชร มาทำการแสดงในคืนปิดท้ายราย งานครับของงานประจำปีงานวัดของเราครับเมื่อคืนก็มีระวงย้อนยุคครับคืนนี้เป็นลิเกของสอนรามก็จะขอกราบขอบคุณอย่างสูงเลยนะครับสำหรับทางด้านเก้าอี้ของเรายังมีอยู่นะครับ เดี๋ยวครับพี่น้องหางบัตรเก็บไว้ดีครับตู้เย็นนะครับด้านหน้าเวทีอยู่ขวามือของท่านผู้ชมชมนะครับพร้อมด้วยพัดลมอีกสามตัวครับเครื่องใหญ่ๆเลยนะครับเดี๋ยวครับพี่น้องชื่นชอบแล้วนะครับเข้ามานะครับเป็นกำลังใจเดี๋ยวโชคดีนะครับอาจได้ตู้เย็นพัดลมกลับไปบ้าน และสำหรับค่ำคืนวันนี้เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาครับท่านผู้ชมที่เคารพทีมงานพิพาทรับร้องของคุณสมานบุญจันทร์ ระบบเสียงเด็กราบและยันซาวครับมนรักการไฟฟ้าบ้านจับปารออำเภอเมืองจังหวัดอ่างทองร่วมทีมงานพระเอกมนรักนางเอกดวงแก้วร่วมกันกำกับการแสดงกับพี่น้องที่ชม ในท้องเรื่อง สัญญารักจากทีมงานสอนรามน้ำเพชรพระเอกมาทองคำเริ่มแล้ว โอรสพเนจร เนี่ยครับตามคำขอของคณะกรรมการครับพี่น้อง เนี่ยครับ ก็จะขอกราบขอบคุณอย่างสูงเลยครับอีกเรื่องหนึ่งครับที่ท่านชื่นชอบว่าสนุกสนาน อ้า เฮ้ เอา เฮ้ เอา เฮ้